สวัสดีครับก็กลับมากันต่อทำคลิป fight ระหว่าง clan Dark Irregular เจอกับโกกูโกวินนะครับจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับจะเป็นฝั่งผมที่เล่น Dark Irregular และโรซ่าเล่นเป็นโกนะครับมาเริ่มจากการปล่อยฉุบหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามอ่าโรซ่าฝ่ายชนะโรซ่าเริ่มก่อนนั่นเองนะครับ มาโรซ่าฝ่ายเริ่มก่อนเลยครับ
มาเข้า turn จั่ว ride อัศวินแห่งตะวันงดงามเจฟฟรีย์เทคตัวล่างจั่วหนึ่งเทคเจฟฟรีย์เมื่อลงสนามบนช่อง vanguard ดูการ์ดเจ็ดใบนำกูกวินขึ้นมือหรือเพลิเมอร์เจอกูกวินนำขึ้นมือ แล้วก็สับกองการ์ดของเราเลย
ได้เลยครับ
ขอฝากตัดหน่อยครับ
ได้ครับ
จบ turn เร็ว
เข้า turn ผมนะครับจั่วการ์ดขึ้นมือหนึ่งใบจากนั้นผมขอ ride เป็นเยลโลโบครับเทคตัวล่างได้จั่วการ์ดหนึ่งใบผู้เริ่มหลังจะได้หยิบชิวจากนั้นผม call เป็นคิลเลอร์เทลครับลงมามีเพียงเท่านี้แหละครับเริ่มโจมตีเลยให้คิลเลอร์เทล boost ให้กับ vanguard ผมครับโจมตีอยู่ที่สิบสี่ครับ vanguard
ปล่อยเลย
ไรเช็คเป็นเกรดสองครับ
damage trigger check critical trigger แต่ไม่มีอะไรครับ
ผ่านแล้ว
เข้า turn ของเราจั่วการ์ดหนึ่งใบ ขอ ride เป็นอ g โกรเวล เทคอ g โกเวลเมื่อลงสนามในช่อง vanguard counter blast ดูการ์ดสามใบบนสุด call ลงมาได้หนึ่งใบ แล้วก็ที่เหลือไปเรียงใต้กองการ์ดตามใจชอบ
ได้เลยครับ
เทคดินเรนเมื่อลงสนามด้วยค่า cost หรือความสามารถขอเลือกเป็น soul blast counter charge และ unit ได้รับพลัง สามพัน call เป็นอ g โกรเวลอีกตัว มาใช้ดินเรนตีก่อนเลยพลัง หนึ่งหมื่น
ผมให้ห้าพันแล้วกันครับ
อาโกเวลโจมตี เก้าพัน
อาโกเวลเข้ามาเลยครับ
ได้ trigger check no trigger ครับ
เริ่มเช็คครับเป็นเกรดสอง
แล้วก็อาโกเวลตีเมื่อตีเอา rear guard หนึ่งใบเข้าสู่ soul และ unit นี้ได้รับพลัง หนึ่งหมื่น จนจบการต่อสู้เราไปตีเป็น หมื่นเก้า
หมื่นเก้าผมขอรับ damage เหมือนกันครับ เป็น critical trigger พลัง van ไปเลย
ตีเสร็จกลับขึ้นมือ จบ turn แล้ว
เข้า turn นะครับ Stand and Draw ครับ ขอ ride เป็น Emblem Master นะครับอ่าเทคความสามารถของ Emblem Master ครับเมื่อลงสนาม counter blast การ์ดหนึ่งใบ ขอเลือกกอล์ฟเป็น Killer Tail ครับที่อยู่ในสนามนำ Killer Tail จากกองการ์ดสามใบครับเข้าสู่ soul สอง สามนำเข้า soul ไปเลย จากนั้นเทคของ Yellow Bolt ต่อครับ เมื่อถูก ride ทับ soul charge สองครับหนึ่ง สองหากติด trigger จะได้จั่วแต่ว่าไม่ติดนะครับ ต่อไปเทค Killer Tail ครับทำการ rest ตัวมันทำ damage soul หนึ่งใบเข้าสู่ soul ครับ แล้วก็นำหนึ่ง top deck หนึ่งใบแปะเป็นข้อความแต่ถ้ามีมาใน soul สามใบจะ rest ไอจะ stand ตัวมันแล้วก็หงาย dam ครับ ต่อมา call เป็น Demon เตร Executioner ครับเทคความสามารถเมื่อลงสนาม counter blast การ์ดหนึ่งใบทำการโชว์ soul charge สามใบครับ ถ้าติด trigger ผมจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบติด trigger ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ ตอนนี้ soul ผมจะอยู่ที่ห้า สิบ สิบเอ็ดใบนะครับ ตามด้วยผม call เป็นเยลโบลงมาครับ เริ่มโจมตีได้ให้เยลโบโจมตีครับเทคความสามารถว่าเยลโบโจมตีหาก unit นี้โจมตี unit เกรดสองครับจะสดทำการ soul charge และบวกพลังไปอีก ห้าพัน นั่นเองโจมตีที่ สิบสาม ครับ vanguard
กลับด้วยสิบสี่
ต่อไป vanguard ผมโจมตีครับตีที่ สิบห้า ครับ vanguard
ปล่อย van เลย
drive check ครับเป็นเกรดสอง
Damage trigger check no trigger ครับผม
ต่อไปให้เกรดสองข้างนี้โจมตี เก้าพัน ครับ Vanguard
การ์ดด้วยพลัง ห้าพัน
ได้เลย จบ turn เพียงแค่นี้แหละครับ
เข้า turn ของเรา stand and draw เราก็จะ ride เป็นโกกูกวิน แล้วก็ ride แล้วก็ได้ Excel ทู
เรียกโกงหรือเปล่า
โกงโกงกูกวินครับผม
ใช่แล้ว
ทำการ call เก็บหนึ่งเปิดห้าหาสามไม่หยิบครับผม ยิ้มแล้วนะ
อ่ายิ้มแล้วนะด้วย
หยอกหยอก
บอกเจอ trigger หมดเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ครับ แล้วก็ call อาโกเวล มีการ call rear guard สองใบหรือมากกว่าบวกห้าพันตีก่อนเลยสิบแปด
รับ damage ครับ เป็นเกรดสาม ไม่นะ
อาโกเวลตี เอา rear guard หนึ่งใบเข้า soul แล้วอยู่นี้ได้พลังหนึ่งหมื่น
สิบเก้าสินะ
ใช่
อันนี้ชิวหมื่นหนึ่งครับ ให้หนึ่งหมื่น
แล้วก็กลับขึ้นมือ
แต่ว่าผมไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะลงช่อง G guard ได้ไหม เพราะผมยังเป็นเกรดสองอยู่เลยอ่ะอันนี้มันเป็นเกรดสามไม่รู้ว่ามันนับรวมกับช่อง rear guard หรือเปล่านะครับ
ก็น่าจะโยนได้นะคุณผมยังโยนวาโคเดเด้ได้เลย
อ๋อ อ๋อ เออ ใช่ว่ะ อ่า นี่ครับ ถือว่าเป็นหนึ่งหมื่นนะครับเอ้ยมันหนึ่งหมื่นแล้วก็เซฟด้วยครับ
แล้วก็แวน แวนตี เมื่อโจมตี counter blast ดูการ์ดห้าใบบนสุด call มาได้สองใบ
ได้เลยครับ
ก็ต้อง call อย่างนี้ครับ
โอ้โห แวนสิบสองใช่หรือไม่
ใช่แล้ว แล้วก็อยู่ลงมาด้วยค่าคอร์สหรือความสามารถจะบวกนะ เป็นเทคของตัวมันเองนะ
ได้ครับ
เพราะกูเอยเพราะกูกวินยังไม่แจก
ได้เลยเอาครับ
เดทิเกอร์เช็ค no trig เดทิเกอร์เช็ค no trig ครับผม
ตกทิกหน่อย ไม่มีครับ เกรดสาม
กูกวินตีสิบเจ็ด
ให้หมื่นห้าครับ
แล้วก็เจฟฟรีย์ตีหมื่นสาม
ให้สองหมื่นเลย
จบ turn
ก็เธอนะครับ Stand and Draw ครับ ขอ ride เป็น Charlotte Vampire ไปเลยครับ เล่นเป็น Protect One ครับ ขึ้นมือ เลื่อน Yellow Bolt ลงมาข้างล่าง พอเป็น Number of Terror ครับ เทคความสามารถคือหาก soul ผมมี สิบ ใบนะครับ ตัวมันจะบวกอีก หมื่น นั่นเอง เมื่อลงสนามนะครับ ต่อมาผม call เป็น Poisonic Abductor ครับ เทคความสามารถเมื่อลงสนาม counter blast การ์ดหนึ่งใบ ทิ้งการ์ดจากบนมือตัวเองหนึ่งใบครับ ผมเลือกทิ้งเป็น Protect แล้วกันครับ จากนั้นผมจะค้นหาการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าจากกองการ์ดไม่เกินสามใบนะครับ ผมเลือกเป็น Emblem สองใบนี้นะครับ เข้าสู่ soul ไปนะครับ สับกองการ์ดตัดให้หน่อย เข้า soul ไปเลยสองใบ ต่อมาใช้เทคคิลเทลครับทำการ rest นำการ์ดหนึ่งใบเข้าสู่ soul ผมนำเกรดสามใบนี้เข้าสู่ soul ครับเอาหนึ่งใบไปแปะครับ แล้วก็หงายลุกอันนี้การ์ดมือผมเหลือเพียงใบเดียวเท่านั้นเดี๋ยวสามารถปั๊มมันกลับมาได้นะ ผมมีตัวเก่งอยู่อย่างเช่น
แน่นอนครับ
Number of Horror นั่นเองนะครับ
Dumber Power
ขออนุญาตนับ soul ก่อนนะครับ ห้า สิบ สิบห้า สิบหก ใบนะครับ เริ่ม Attack Phase เลยครับ แถวหน้าจะบวกไป หมื่นหกพัน นั่นเองนะครับ ผมให้ค่านี้โจมตีก่อนเลย โจมตีอยู่ที่ สามสิบสาม ครับ Vanguard
ปล่อยครับผม no trig
ต่อไป Number of Horror โจมตีครับเทคของสามารถสูบการ์ดหนึ่งใบเข้าสู่ soul ครับก็จั่วการ์ดสองใบ โจมตีอยู่ที่ สามสิบแปด ครับ Vanguard
ปล่อยก่อนครับผม
ได้เลย
draw พลังให้ van แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ต่อมา Vanguard ผมโจมตีเลยครับผมเทคความสามารถเมื่อโจมตี counter blast การ์ดหนึ่งใบ stand rear guard แถวหน้าหนึ่งใบ แต่ถ้า soul มีเกิน สิบสาม ใบหรือว่า สิบสาม ใบนะครับ stand สองตัวเลย Vanguard จะโจมตีอยู่ที่ สามสิบสี่ครับ vanguard
กาดด้วยสี่สิบเจ็ดครับผม
เท่ากับว่าเป็นสองได้เข้า
ใช่แล้ว
ride trigger check แบบโมโมไม่มี trigger ใบที่สองแบบโมโม heal trigger ครับทำการ heal หนึ่ง damage ได้นั่นเองนะครับผมขอเลือก heal เป็นเกรดสามใบนี้แล้วกันครับ แล้วส่งพลังให้กับเกรดสองข้างนี้ครับ ต่อมาให้แอมดักเตอร์โจมตีครับ โจมตีอยู่ที่ สามสิบห้า ครับ vanguard
กาดได้สามสิบเจ็ดครับผม
ต่อไป Number of Color โจมตีครับ เทคว่าโจมตีสูบการ์ดหนึ่งใบ สูบเป็นใบนี้เข้าสู่ soul ครับจั่วการ์ดสองใบหนึ่งใบสองใบโจมตีอยู่ที่ สามสิบแปด ครับ vanguard
ปล่อยครับผม no trigger
จบ turn เพียงเท่านี้แหละครับ
มาเลยเข้าเรื่องของเรากันต่อ stand and draw ride โกวินได้ Excel ทูจั่วการ์ดหนึ่งใบ เลื่อนครับ call อาโกเวล call อาโกเวล call มังกรมังสแลชดากอนครับ ได้ตัวเล่นนะ
เฮ้ยได้ตัวเล่น
จังหวะนี้ต้องได้ตัวเล่นเท่านั้นนะครับ
ผมขอไดโมได้ไหมไดคิคิหยอกหยอกไม่เอา
แล้วก็ ไว้ไหนดีนะ คุณมี protect ไหม
ไม่มีครับสักใบเลย มีมีการ์ดแค่การ์ดบนมือเจ็ดใบครับ
พอหลัง van เลย เปิดห้าหาสามห้าไม่เจอครับผม ตอนนี้ยังไม่มีตัวที่ลงมาจากความสามารถนะ แต่ว่าตัวเปิดห้าหาสามบอกว่าถ้ามีการ call rear guard สองใบหรือมากกว่าบวกห้าพันให้นี่ตีก่อนเลยหมื่นเจ็ดพัน
ให้หมื่นหนึ่งครับ
ให้อาร์เวลบูตีเป็นสิบเจ็ดครับผม แต่ว่ายังไม่เสร็จนะ เอาหนึ่งใบเข้า soul บวกหนึ่งหมื่นแต่กลายเป็นยี่สิบเจ็ด
อืม ให้สองหมื่นเลยครับ
แล้วก็ตีเสร็จกลับขึ้นมืออาร์เวลตีต่อ เอา rear guard หนึ่งใบเข้าสู่ soul บวกหนึ่งหมื่นตีสิบเก้า
ให้หมื่นห้าเลยครับ
ตีเสร็จกลับขึ้นมือ ให้กูกูวินตี เทคกูกวินเมื่อโจมตี counter blast หนึ่ง
มันน่ากลัวตรงนี้แหละ
ดู top ห้าใบครับผม
ผมต้องมาลุ้นแบบเยี่ยวเหนียว <laughs> trigger หมดเลยได้ไหม
แล้วครับขอดูมือก่อน
ไม่นะ ยิ้มแบบนี้ เวฟนรกอีกปะเนี่ย เวฟนรกเหรอ อยากได้เวฟนรกอ่ะ โอ้ยไม่นะ ชีวิตฉันทำไมชีวิตฉันต้องเป็นแบบนี้
ขอบวกพลังตัวที่เพิ่งลงมาก่อนนะได้หมื่น
ได้เลยครับ
แล้ว van บวกไปอีกหมื่นครับ ขอใช้เทคอันนี้ก่อน เมื่อลงสนามในช่อง rear guard คุณสามารถ call การ์ดหนึ่งใบลงมาได้ แล้วก็ตัวที่ลงจากความสามารถบวกอีกหมื่นก็เทคดินเดนเมื่อลงสนามจากค่า cost หรือความสามารถ soul blast ขอเลือกเป็นจั่วครับผมยังไม่ได้พลังนะ
ได้ครับ โอ้ยจั่วตัวดีเลย
<laughs> van ตีเลยสามสิบห้า
สามสิบห้าเหรอครับ
อย่า
อืม เข้ามาเลยครับ vanguard
อย่าได้ trigger นะ draw ครับผมแต่ไม่เป็นไร
รอ trigger
draw การ์ดได้หนึ่งใบ ส่งพลังให้ให้ตัวนี้เลย
ได้เลยครับอ๋อโมย โอ้ยไม่เอาตัวนี้ได้ไหมอ่ะ
<laughs> สู้ๆนะ
ไม่เอาตัวนี้ได้ไหมหนึ่ง damage นะเกรดสามครับ
ใช่ แล้วก็ให้เดนดินเรนตีหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
ผมกาดด้วยเป็นนี้นะครับ อันนี้ชิวหนึ่งหมื่นครับผม
อาโกรเวลโจมตี เอา rear guard หนึ่งใบเข้าสู่ soul แล้วก็บวกอีกหนึ่งหมื่นตีเป็นสองหมื่นเก้าพัน
ให้สองหมื่นเลยครับ
ตีเสร็จกลับขึ้นมือ
มือสองใบแล้วให้ตายเถอะ
ตีเลย เมื่อตี counter blast ลากการ์ดลงจากบนมือหนึ่งใบ ขอลากเป็นมังกรนี่ละกัน
ได้ครับ
บวกหมื่นนี้บวกห้าพันตีเป็น
อ่ะ ตีสามสองใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
ขออนุญาตรับ damage ครับ ขอ trigger ชิปหายแล้วไม่มี trigger ครับ เกรดสอง
ตียี่สิบสี่
การ์ดหมื่นห้าครับ เป็นยี่สิบเจ็ด
ให้มังกรโจมตีเมื่อตี counter blast ลากการ์ดจากบนมือลงมาได้หนึ่งใบ
ได้เลยครับ
วันเดอร์เอเซล เดอเอเซล
โอ้โหไม่จบไม่สิ้น
เมื่อลงสนาม ลากการ์ดบนมือมาได้หนึ่งใบ
ไม่จบไม่สิ้นจริงๆ
ไว้นี่แล้วกัน
เลเวล
ตัวที่ลงมาบวกหมื่นครับผมบวกห้าพันตียี่สิบเจ็ด
ไม่นะชีวิตฉันหมดลงแล้ว ขออนุญาตรับ damage นะครับโอกาสไม่ไหวแล้ว
ครับผม
ขอฮิวไม่มีฮิวอ่ะ critical trigger นะครับ มาเดี๋ยวแค่จับมือครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นฝั่งของโก้กูกวินที่ยังชนะไปนะครับ ก็เขายังคงตำแหน่งราชาโคตรโหดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คิดเห็นยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เสมอครับ นั่นแหละครับไปเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับที่นี้ไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยครับไปละบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย